นะสวัสดีพี่น้องป้องไปทุกคน ใกล้แล้วใกล้ครบหมื่นแล้วพี่น้องใจเย็นๆแล้วให้สิฉลองครบหมื่นนะ
หมื่นคนดูเหรอ
เออบอหมื่นนั่นซับสไครต์ คนดูกันถึงหมื่นเยอะ เอาอยู่นี่คือสว่างสวัยดีเลยวะ
มันของเลย
เนาะบ่คือหุ่นมืด
สาว
มื้อนี้ก็สิเป็น วุ้นเส้นกับมีเหลืองนะพี่น้อง
มันอยู่โทรศัพท์เฮามา
คนบ้านเฮาแช่หลายหลาย
เปิดเรื่องกัน
ใช่
แช่ของ
พี่วะ
ไล่ต้นตัวปีกหัว
อ่า
ว้ายเพิ่น
ผู้ใด
สาวเฮา
<laughs>
มันเล่นโทรศัพท์เฮาขึ้น
โอ้
เดี๋ยวเปิดไปคนไป มันอยากสอบเนาะมันไปเห็นไปเห็นไล่สดตัวก็เปิดมันก็หัว
<laughs> เฮ้ยมีคนทักมาบอกว่า
หัวว่า มันไปเห็นอันเก่าอ่ะนะ
เออเอออันหอยบันทึกไว้เห็นบ่
ไปตัดผม เจ้าของร้านตัดผมเปลี่ยนไปพอโพสต์
แต่ไปอ่าน
พูดใจนี่ก็มาอ้วนนะคะแถวว่า
แชทกลุ่มเก่ามันก็อ่าน
แล้วเอามาให้กูเบิ่งพี่
เออ
เอาหมูหมูนิ่มตัวนี้ <laughs> มันนี่
ว่าเอออยากใส่อันกาบยังแบบใส่กระโปรงมากใส่อีกใส่เกือบไหม
แล้วก็หัว เบิ่ง เบิ่งกันของ
โอ้
เออมันก็ว่าไปอ่านมันจริงๆว่าอีหยังแต่มันก็บอกตอนเขาฟัง
เออ เออเออ
หัวคือกัน
คนบอกพื้นข่อยพี่น้อง <laughs> มันมีผู้หนึ่งอยู่อยู่บันดาลอืม
ใจ
ตุ๊กติ๊กอีหยังอะนะซื้อเฟซน่ะ
อ้วน
แล้วว่าเราอยู่บันดาลหั่น ผู้หญิงดอก
ไปวะ
ยามกินข้าวยามเที่ยงเด้อทำเป็นไร่สด เป็นชั่วโมงก็กินบ่บ่เบิด ค่าได้อ่าง
ซึ่งว่าโจทย์จบไปแล้วยังบอกถ้าบ่ถูกใจเราเราบ่ให้ข้าม
โอ้รุ่นรุ่นโจบ่แม่นโจแม่นบ่
อืม
แล้วว่า
เฮ็ดลำโพงเด้มาให้เรา
แล้วแล้วบอกน้ำหมู่เฮานะ
เออเออเป็นตัวต่างๆลำโพงนี่
ระวัง เจ้าอย่าว่าครูเจ้าอย่าว่าครูบ่ย้านเด้อซั่นให้ติดให้ติดมศเบิดห้องครูก็เคยมาแล้วซั่นรุ่นรุ่นไอ้สยามซั่น ประธานสีแดงจำได้อยู่อะไอ้สยามนะตะกี้ตอนเฮาอยู่ปีหนึ่งอะ
อยู่
ครู
อืม แล้วบอกแล้วบอกว่า
อืม
มาเฮ็ดจังไดก็เฮ็ดเอาตัว มันความผิดของเราเนาะ
เนาะ เจ้าตัวสิมาเป็นผู้แก่ให้ข่อยบัด
ตรวจสิตรวจก็บ่ได้อยู่เนาะ
มื้ออื่นก็บ่อยู่ซั่น
อืม
กันกล้า มาขอเฮาก็กล้า
อย่าเอ่ยชื่อเด้อเดี๋ยวเขาก็
กล้าติดด้วยกัน
กล้าติดด้วยกันบ่ย้านเด้
บ่เคยอยาก จะได้มีประสบการณ์ชีวิต
เนี่ยตัวเฮาก็เฮ็ดเฮาก็เฮ็ดตามอันเฮาอยู่เนาะ
อืม
บ่แม่นเฮาบ่สนใจ
เลยเบิ่งเพิ่นว่าเฮาบ่มาตั๋วสิแท้เฮาละมาซุมื้อ
เจ้าของบ่อยู่เองเนาะ
อืม
จะตีอยู่เสือก็หาสาระบ่ได้
อยู่ตัวตัวไปเพื่อทำนั่นนะหูตรวจบ่พังจักเที่ยว
แม่นอยู่
บอกครับแต่ก็มา
อืมบอกบ่บอกคือกันจักรอบ
อืม
แต่เราบ่กันจักเทื่อดิ
แต่อันสุดท้าย ปิ่นเอาไปบ้างไปด้วยเอาชุดเก่ากับชุดใหม่ไปอันนั้นเลย
แค่นั้นล่ะ ไปเทียบ
เจอ
ว่ากูเฮ็ดจังซั่น
ปิ่นไปหาบอกมันบ่ทำ
บ่ต้องไปนั่งฟังฟังเล่าแม่นบ่
อืม
สิปิ้นไม้ดอกมื้ออื่น
แล้วจังสิบ่
ปิ้นกินไปเลย
แล้วจังสิบ่มาเสิร์ช แล้วก็แก้ในความนู่นนี่นั่นไร้สาระ
เนาะ อืม ปิ้นในกระดาษให้ยังหูได้แล้วว่าเฮาเฮาผิดหม้องใดแล้วก็วงไว้ว่าอืม
ให้เราวงไปเลยวงไปเลย
ปิ้นในคอมแล้วแก้แล้วเซฟเป็น
แล้วเป็นยาก
รุ่นน่ะเฮ็ดเฮ็ดเฮ็ดอันเดียวกันเบิดบ่วะ
รุ่นใด
เฮ้ยบ่แม่นเฮ็ดอันแนวยกแนวยกอัน
ไฮดรอลิกมันบ่
อืม
อันนั้นมันบ่เป็นโครงกลางมันบ่
สามคน
เขาไม่เฮ็ดโครงการ
โครงการโครงการ
แล้วก็อันลำโพงแล้วอันเด้
สองอย่างอันนี้แปดคนหนึ่งเว้ยห้องนั้น
อืม
มึงเบิ่งรุ่นอันที่จบไปเมื่อกี้เนี่ย ระบบโทรทัศน์เอ้ยระบบโทรศัพท์
เออสอง
ต่ำกันสองอัน ยังได้หยังกูละเงินบัดของเฮาต่ำกันแน่ก็ได้
ระหว่างโครงการหมู่เฮาได้เฮ็ดอันนี้เด้
บ่บ่สิซ้ำกันนั่น มันมีดิจิตอลธรรมดาดอกเด้ โทรศัพท์จะไปอ่าน
แม่นอยู่
โครงการเฮาทุกคนต้องมีบอร์ดคือเขา ใช่ป่ะ แอมดอร์ดนี่ก็ต้องมี บอร์ดนำเสนอ
โอ้บ่สาธิต
อืมชุดสาธิต
คือสาธิตเท่ากับสิบ่ได้เอาอัน
ได้ซื้อได้เสียเงินค่านั่นอีกค่าเหล็กอีก
มาเฮ็ดเป็นแผงหน่อยๆก็ได้ก็พอแล้ว
เพราะว่าเวลาโอเพนเฮา
อย่าเน้น อย่าเน้นกูอีกได้ว่าให้เอาอันใหญ่
<laughs>
ไปยื่นใบลาออกพร้อมกันเบิดห้อง
ย้อนคู่อ่ะ
อ้าปากจนโป่งแล้วกูว่า
ย้อนคู่เลยติ
อืม เบื่อมากเลย ออกซื่อๆจานนี้
นั่น
พอแล้วก็ยางมาเลย
เป็นอะไรเออ
ทำทำไมถึงไม่ออกกันทั้งห้อง
นั่น
ส่วนกันนะมิว
สอบสวนคู่วันนี้ตายดิตนเลยเนาะ
ส่วนกันกันยัง
อืมพวกนี้ฮะบอกพื้นคู่บ่ดี
ไม่บอกดิ
<laughs>
ก็เอิ้นว่าเราสถานการณ์
บอกถึงซื่อ
พูดถึงอ้างถึง
อืม กันนั่นล่ะบ่ได้เอ่ยชื่อเด้อ
ออก ออกวิดีโอ
อืม เราบ่เราบ่ได้เบิ่งดอก
ด่ากูเนี่ย
<laughs>
โลกออนไลน์นะสู ที่เบิ่งมือใดก็ได้นะ
ที่ตอนอิหยังก่อนเหรอ
เออ
ตอนเราเจอกัน
อิหยัง
เลยพูดหยังว่าเราบ่อยู่บ่
โอ้เออผู้ใดล่ะโพด
ตอนเรียน
หอดบ่มีผู้ใดเล่นซ้ำ
อืม
ว่าว่าแต่ของเฮา เขาของห้องหรือว่าของเฮา
เนาะ
พวกเขาเรียกเสมอในสายตากู แล้วก็แต่เขามาสูงสิง
แต่ว่าหมู่เฮาบ่มี
ซุมจบไปมันหันแฮ่งสิงอยู่ในห้องคอม
แห่งรัดหอนเม่นก่อนรัดหอนอันนั้นอันนี้กูเลยเงินไหล แต่มาโทษว่าพวกเฮานั่นนี่หานเฮาเบิด สร้างบ่ใหญ่แผนก กูไปฝึกงานละตายให้กูใหญ่แผนกกันการโรงแรมมันก็ปวชนั่นเอ้ยตั้งแต่ปวส
เออ บ่มาก็เสียดายเนาะ
แม่น กูไปฝึกงานได้เงินตีดากูสบาย โครงการเขาเจ้าก็บ่ได้ยุ่งยากไป
อืม แม่นอยู่ว่าตรวจ
ตรวจก็ตรวจแบบสอนแล้วสอนก่อนจั่งตรวจ
ตรวจแบบทุกตัว อันนี้ฮอดบ่มีสอนสิให้ซื้อหนังสือโครงการอีกเป็นบ้าซั่นบ่เอาสิมาซื้อจั่งใดเคยเรียนมาบ่เคยซื้อหนังสือโครงการจักเที่ย
มันบ่มีหยังซ้ำในหนังสือโครงการ
อืม ถ้าเบิ่งตัวอย่างเขาเราก็แก้ไขเอาก็ได้ เอามื้อนี้คือซีเรียสแท้
เศร้าเว้า
อย่าเว้าน้ำตาสิไหลว่าติ
บักไอ้
เมียป๋าหรือป๋าเมีย
เงียบปะ
เขาสิปาไผบักไอ้
พ้อกันอยู่มื้อนั้นอยู่ตลาดมาหยังหั่นมาเบิ่งน้องออกลูกว่าซั่น น้องคลอดนะน้องมันคลอด
กูสวนกันกับมันมันแบกอันกระติกน้ำ กระติกน้ำอันนั้นน้ำพวกน้ำโอเอสน้ำอิหยังนะ น้ำถังใหญ่ๆข้ามข้ามถนนมาแบบดำ
เออตะกี้มันเฮ็ดงานไอ้นั่นน่ะ
กูกูละหันกลับไปเบิ่งอีกเอาหมู่กูตัว
ไผติ
<laughs> จำมันบ่ได้